สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะค่ะตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็จะมาตามหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ก็วันนี้โชคดีมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ได้เจอกับ FC ของช่องละออง channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ ว่ามาจากที่ไหนกันนะคะ เนี่ยนะคะ คุณพี่ก็ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีระล่มนะคะ เห็นไหมคะพี่
ยังเลย
ยังไม่เลย
อ๋อค่ะ
<laughs>
ต้องใจเย็นๆค่ะพี่
ใจเย็นเนาะ
จ้า มาจากที่ไหนคะพี่
เออ
มาจาก
จากชลบุรีค่ะ
คุณพี่มาจากชลบุรีเนาะ
ทำงาน ทำงานอยู่ชนนั่นแหละ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มาถึงนี่เลยเนาะพี่เนาะวันนี้จ้ะ
มาถึงนี่มาเที่ยวมาทำบุญนะคะ
อ๋อ มาเที่ยวแล้วก็แวะทำบุญด้วยเนาะจ้ะ
ค่ะ จ้ามาทำบุญค่ะ
เคยมาไหมคะพี่
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเนาะอ๋อ
ค่ะครั้งแรก <laughs> ดูแต่ในช่อง
ดูแต่ในช่อง YouTube เนาะ
จ้าใช่
ได้ติดตามช่องของแอดไหมคะพี่
ก็มีเป็นบางช่วงที่ว่าติดตามนะคะก็ติดตามแบบว่า
อ๋อ จ้ะ
ติดตามอยู่มีเวลาก็ติดตาม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ดูเรื่อยๆ <laughs> ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีนะคะพี่จ้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้จะเอาโชคกับคุณพี่ค่ะ
<laughs>
นี่ไงมาแล้วเลขเบิ้ล
โอ้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
อ่าน มีเห็นแล้ว
ขอส่องได้คนนะคะพี่
ใช่
เห็น
เห็นจุด
ไหมตัวนี้ใช่ไหม
ไหมน่ะ
ไหนเนาะ
ดูไหมใช่ไหม
เห็นไหม จุดไหน
จุดไหนคะ
ดูไหมใช่ไหมนี่
น้องดาวก็ตาดี
ดูเป็นเลขอะไรไหม
อ่ะ
เอ็ดมองไม่เห็นค่ะพี่ พี่เห็นเป็นตัวไหนบอก
<laughs>
FC หน่อยค่ะ
เอาเลย
เหมือนจะเป็นเลขหก
เป็นเลข6เนาะ
6หรือ 9
ใช่ใช่
เนาะ
อ๋อ เห็นตัวเดียวบอกพี่
ตัวเดียวนั่นแหละ
แต่ว่าเอ็ดว่าข้างบนน่าจะเป็นถ้าไม่7ก็1นะคะพี่
อืม
เหรอ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวแอดจะเอาอันนี้มาชี้
ดูดิ
คุณพี่เห็นตรงจุดนี้เนาะ
ใช่ใช่
ที่ว่าเป็นเลข6เนาะ
ใช่
ตรงนี้เป็น
ข้างบนก็เจ็ดใช่ไหม
ค่ะตรงนี้ถ้าไม่ 7ก็เป็นเลข1นะคะ
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เนาะใช่ไหมคะ
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่7กับ6นั่นแหละ
7 กับ6หรือไม่ก็16เนาะ
งั้นก็ตัวนี้ก็เป็นเลขสามสิ
อ๋อใช่คลับคล้ายคลับคลาเนาะ
นี่ตัวนี้เป็นเลขสามใช่ไหม
จ้ะโอ้ย3ตัวเจ้าแม่ให้3ตัวเนาะพี่เนาะ
ดาวเห็นตรงนี้
7 7 6 3เนาะ
763
นั่นใช่
หรือ 793 ก็ได้
ตรงกับเลขพศเนาะ 63เพราะว่าจะสิ้นปีแล้วเนาะ
อ่า
<laughs> ใช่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 
เมื่อวานเอ็ดส่องที่กิ่งไม้นำโชคก็ได้36แล้วก็67ค่ะพี่
อืม
อ๋อน่าจะตรงกันแล้วงั้น
ใช่ ใช่เพราะว่ากิ่งไม้งวดที่ผ่านมาก็เข้าเขาให้914
อืม จ้ะ
อืม
ก็เข้า94เนาะเข้า 2ตัวค่ะ
อืม อืม
วันนี้ก็เข้ากับกิ่งไม้เลยค่ะพี่ นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณพี่กันนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ดูไปดูมาเห็นตัวเลข3ตัวนะคะ คือ763นะคะท่านผู้ชม หรือไม่ก็163นะคะเพราะว่า1กับ7ตัวเดียวกันนะคะ
หกกลับด้วยเปล่า
6กับ 9ตัวเดียวกันเนาะ
เก้าใช่ใช่ใช่
6 1 6 9โอ้ไม่ใช่แอดก็พูดผิดเพี้ยนอีกแล้วค่ะ163หรือไม่ก็193เนาะ
93
หรือไม่ก็763หรือไม่ก็793นะคะ
ตามนั้น
ก็ ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเพราะว่าตัวเลขในวันนี้ก็จะชนกับกิ่งไม้นำโชคนะคะท่านผู้ชม แอดคิดว่าท่านน่าจะให้ตัวนี้นะคะเพราะว่า จะให้มาชนกันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
น้องดาว มาถ่ายกับคู่กับ
ในถ่ายคู่กับเอสอีกแล้ว
นี่ไงนะ ถ่ายเขา <laughs> ดาวกำลังถ่ายทำอยู่ <laughs> เสร็จแล้วยัง
นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูตัวเลขจากไม้พายแม่นๆนะคะ ก็ไม่ได้มาส่องหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เลยอยากจะมาส่องให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ส่องไปด้วยกันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนไม้พายก็เคยให้โชคนะคะท่านผู้ชมอาจจะไม่ทุกงวดนะคะก็ แล้วแต่บุญวาสนานะคะถ้าท่านใดมีบุญวาสนาพอก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ แอดก็อยากจะมาส่องให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ส่องไปด้วยกันนะคะ โทรศัพท์อาจจะมืดไปหน่อยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
ก็ได้ ตั้งปีรบตั้ง ไม่ล่ม
นี่นะคะแอดก็มองเห็นเลข9ข้างล่างนะคะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะคะดำๆตรงนี้นะคะ คล้ายๆเลข9นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าจุดข้างบนเหมือนเลข5นะคะ ถ้า2ตัวน่าจะเป็น59นะคะ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะแต่ว่าในสายตาของเอสก็มองเห็นเป็น5995นะคะ
ให้น้อยกู
เดี๋ยวเอสจะส่งขึ้นอีกรอบนะคะแล้วก็จะกลับด้านนะคะ
ข้างมัน ปีว่าให้วันนี้
มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ ตรงข้างบนตรงนี้ก็เหมือนเลข6นะคะท่านผู้ชม อุ้ยทำไมมืดแท้ ดำๆตรงนี้ก็เหมือนเลข6นะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะกลับข้างนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะกลับข้างค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่นะคะก็ ส่วนมากก็ตัวเลขตรงจุดนี้ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ตัวดำๆตรงนี้นะคะ ก็เหมือน79หรือไม่ก็29นะคะ ตรงนี้ก็เหมือน9กับ6นะคะท่านผู้ชม ถ้าตัวเล็กๆตรงนี้นะคะ เหมือนเลข9นะคะเลข6นะคะชัดมากๆค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขจะเล็กไปหน่อยนะคะ ถ้ามองในตัวใหญ่ก็น่าจะเป็น79นะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าการส่องการมองก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ โทรศัพท์ทำไมไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวเอสจะเลื่อนลงนะคะ ข้างล่างก็ไม่เห็นนะคะท่านผู้ชม ก็ตัวเลขที่เห็นก็เห็นจุดข้างบนนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปส่องดูอีกรอบนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวที่ว่าแอดมองเห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ตรงถ้ามองในตัวใหญ่จะเป็น79นะคะ ถ้าในตัวเล็กตรงนี้จะเป็น96นะคะ เห็นเป็น96กับ79นะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เผื่อว่าตัวเลขจากไม้พายในวันนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคสำหรับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ